สวัสดีทุกคนฉันชื่อราเชลจาก Limble วิดีโอนี้เกี่ยวกับแดชบอร์ดที่กำหนดเอง แดชบอร์ดแบบกำหนดเองช่วยให้คุณสามารถจัดระเบียบข้อมูลที่ Limble รวบรวมเพื่อดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องและเจาะลึก แดชบอร์ดแบบกำหนดเองช่วยให้คุณสร้างภาพทั่วไปเพื่อตรวจสอบการรายงานการดำเนินงานแบบเรียลไทม์ รายงานเวลาชิ้นส่วนและเงินที่ใช้โดยสินทรัพย์เพื่อทำความเข้าใจว่าทรัพยากรถูกใช้ไปจุดใดมากที่สุด ดู เค พี ไอ การบำรุงรักษาและแบ่งปันรายงานได้ทันทีผ่าน Excel
พี ดี เอฟ หรือภายใน Limble
วิดีโอนี้แสดงวิธีรับข้อมูลที่ดีสำหรับแดชบอร์ด วิธีตั้งค่าและแชร์แดชบอร์ด และวิธีการส่งออกข้อมูลหน้าจอของคุณอาจแตกต่างจากของฉัน ขึ้นอยู่กับการอนุญาตและแผนของคุณกับ Limble หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดติดต่อทีมสนับสนุนของเราเอาล่ะ แดชบอร์ดจะดีพอๆกับคุณภาพของข้อมูลของคุณเท่านั้น เรามาพูดถึงแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับข้อมูลที่ดีกัน เมื่อพูดถึงผู้ใช้ กฎ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้คุณได้รับมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับเวลาที่ใช้ในงานต่างๆ ผู้ใช้เต็มเวลาแต่ละรายควรบันทึกเวลาอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน Limble นั่นหมายความว่าภายใน แปด ชั่วโมงต่อวัน อย่างน้อย หก ชั่วโมงควรถูกบันทึกไว้ใน Limble เมื่อคุณติดตามเวลาของคุณใน Limble ทีมของคุณจะสามารถดูว่าอุปกรณ์ใดที่ต้องทำงานมากที่สุด ถัดไปจัดลำดับความสำคัญการกำกับดูแลข้อมูล นี่คือวิธีที่คุณรวบรวมและใช้ข้อมูลของคุณ สมมุติว่าฉันสร้างแท็กที่กำหนดเองที่เรียกว่าการประปา ฉันใช้แท็กเพื่อกำหนดว่างานเกี่ยวข้องกับการประปาเมื่อใด ในขณะที่ผู้จัดการอีกคนใช้แท็กเพื่อจำแนกความล้มเหลวของการประปา ฉันอาจไม่ได้ภาพข้อมูลเชิงลึกที่ต้องการอย่างถูกต้อง เนื่องจากมีการใช้แท็กเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันมากเกินไป การกำกับดูแลข้อมูลข้อมูลของคุณจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่คุณกำลังมองหา และสุดท้ายเรามาหารือเรื่องสิทธิการสิทธิ์มีบทบาทอย่างมากต่อข้อมูลที่ผู้ใช้เห็นใน Limble หากคุณแชร์แดชบอร์ดกับผู้ใช้รายอื่น โปรดคำนึงถึงสิ่งนี้ผู้จัดการและช่างเทคนิคที่ดูแดชบอร์ดเดียวกันอาจแตกต่างกันเนื่องจากการอนุญาต เราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างแดชบอร์ดสำหรับเนื้อหาและประสิทธิภาพผู้ใช้ ไปที่หน้าแดชบอร์ดที่กำหนดเองโดยคลิกที่ไอคอน คลิก เพิ่มแดชบอร์ด ฉันจะเรียกสิ่งนี้ว่า การรายงานเนื้อหาและประสิทธิภาพผู้ใช้ จากนั้นสร้างวิดเจ็ตสำหรับวิดเจ็ตแรกนี้ ฉันต้องการดูเวลาที่บันทึกไว้ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา คลิกเพิ่มวิดเจ็ตเลือกตัวกรองแรก คุณสามารถเลือกงานผู้ใช้สินทรัพย์ชิ้นส่วนและ พี โอ ได้ ฉันจะเลือกผู้ใช้ตัวเลือกเพิ่มเติมจะปรากฏขึ้น ฉันต้องการดูเวลาที่บันทึกไว้ภายในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นสำหรับช่วงเวลานั้น ฉันจะคลิกที่ข้อความสีน้ำเงินและป้อน สิบสี่ ใน X วันที่ผ่านมา เพื่อดูข้อมูลจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เวลาจะอัปเดตต่อไปเว้น แต่คุณจะเลือกช่วงวันที่ที่เฉพาะเจาะจง ขณะนี้วิดเจ็ตนี้แสดงให้เราเห็นวันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พรุ่งนี้วิดเจ็ตจะเริ่มแสดงข้อมูลตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สิ่งนี้ช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลได้โดยไม่ต้องสร้างวิดเจ็ตใหม่ ต่อไป ฉันสามารถเลือกวิธีดูวิดเจ็ตของฉันได้ ฉันจะเลือกกราฟแท่ง จากนั้นฉันจะเลือกเวลาทั้งหมดที่ใช้ และแบ่งตามวันภายใต้ตัวเลือกพิเศษฉันจะแบ่งกราฟตามผู้ใช้และกำหนดเป้าหมายเป็น หก เนื่องจากเรามีวัน แปด ชั่วโมง หก คือจำนวนชั่วโมงเป้าหมายรายวันเพื่อให้ถึงเกณฑ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าฉันได้เลือกผู้ใช้ทั้งหมดแล้ว ฉันจะเพิกเฉยต่อตัวเลือกอื่นๆ และตั้งชื่อวิดเจ็ตของฉันว่า สิบสี่ วันที่ผ่านมาเป้าหมาย หก ชั่วโมงต่อวัน การใช้ชื่อวิดเจ็ตโดยละเอียดถือเป็นสิ่งสำคัญ จากนั้นคลิกเพิ่มฉันสามารถลากมุมเพื่อเปลี่ยนรูปร่างและขนาดวิดเจ็ตได้วิดเจ็ตเป็นแบบโต้ตอบ หากฉันคลิกระบบจะดึงข้อมูลงานทั้งหมดขึ้นมาเพื่อตรวจทาน พิมพ์และส่งออกมาตั้งค่าวิดเจ็ตอื่นกันดีกว่า อันนี้จะแบ่งปันคุณสมบัติบางอย่างที่คล้ายกันกับวิดเจ็ตสุดท้าย ฉันจะคัดลอกวิดเจ็ตโดยคลิกไอคอนคัดลอก จากนั้นฉันจะคลิกไอคอนดินสอเพื่อทำการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถใช้ไอคอนดินสอเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วิดเจ็ตนี้จะดูเวลาที่บันทึกไว้ใน สามสิบ วันที่ผ่านมา ฉันจะเลือก ผู้ใช้ ไว้เปลี่ยนช่วงเวลาของฉันเป็น สามสิบ วันล่าสุด และเลือกมุมมองกราฟวงกลม ฉันจะแสดงเวลาทั้งหมดที่ใช้ในงาน เลือกผู้ใช้ทั้งหมดไว้และไม่สนใจตัวเลือกอื่นๆ ฉันจะตั้งชื่อสิ่งนี้ว่า บันทึกเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมาเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ฉันจะสร้างวิดเจ็ตใหม่เพื่อดูว่าเนื้อหาของฉันทำงานเป็นอย่างไร ฉันจะเลือกสินทรัพย์และดูในรูปแบบรายการ มันจะเป็นตลอดไปในประสิทธิภาพการบำรุงรักษาฉันจะเลือก ชั่วโมงหยุดทำงาน เวลาหยุดทำงาน งานที่วางแผนไว้กับงานที่ไม่ได้วางแผนไว้ และเวลาที่ใช้ ฉันต้องการดู ต้นทุนการดำเนินงานทั้งหมด ด้วยฉันจะแสดงครั้งละ ยี่สิบ แถวและไม่ต้องสนใจตัวกรองอื่นๆ ฉันจะตั้งชื่อวิดเจ็ตนี้ว่า สินทรัพย์ทั้งหมดเจาะลึกการบำรุงรักษา วิดเจ็ตนี้มีประโยชน์ในการดูว่าสินทรัพย์ใดมีค่าใช้จ่ายมากที่สุดและงานที่ไม่ได้วางแผนเกิดขึ้นที่ใดมากที่สุด ฉันจะสร้างแดชบอร์ดอื่นและตั้งชื่อว่า งานของทีม สำหรับวิดเจ็ตแรกของฉัน ฉันต้องการดูงานที่เปิดอยู่และกำลังดำเนินการอยู่ทั้งหมด ฉันจะเลือก งาน เป็นสิ่งที่ฉันต้องการดู ฉันจะเลือกประเภทงานทั้งหมดเลือกสถานะ เปิด และอยู่ระหว่างดำเนินการ และเลือกประเภทลำดับความสำคัญทั้งหมดไว้ ฉันจะเก็บช่วงเวลาไว้ตลอดเวลาเพื่อดูงานที่ยังทำไม่เสร็จ ฉันจะทำมุมมองแบบเรียงต่อกันสำหรับตัวเลือกการแสดงผล ฉันต้องการดูจำนวนงานแต่จะไม่รวมกำหนดการ พี เอ็ม ที่กำลังจะมีขึ้น ฉันจะเปลี่ยนสี จากนั้นฉันจะตั้งชื่อสิ่งนี้ว่า งานที่เปิดอยู่และอยู่ระหว่างดำเนินการ ฉันจะสร้างวิดเจ็ตเพื่อดูงานที่เปิด ตรงเวลา เกินกำหนด และสำคัญ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้กำหนดการกำหนดค่าสถานะงานสำหรับงานของคุณ ประการแรกคือ เปิดและตรงเวลา ฉันจะทำซ้ำวิดเจ็ตแรกของฉัน แต่เปลี่ยนสีของไทล์เป็นสีเขียว ในตัวกรองขั้นสูง ฉันจะคลิก ใช่ สำหรับตัวกรองด้วยตัวกรองขั้นสูง ฉันจะเปิดใช้งานงานที่เปิดโดยมีสีงานเป็น และเลือกสีเขียว ฉันจะตั้งชื่อสิ่งนี้ว่า งานเปิดตรงเวลา ฉันจะคัดลอกวิดเจ็ตนี้และทำการเปลี่ยนแปลงสำหรับงานที่ค้างชำระ ฉันจะเปลี่ยนสีกระเบื้องเป็นสีส้ม และเปลี่ยนตัวกรองขั้นสูงจากสีเขียวเป็นสีส้ม จากนั้นฉันจะตั้งชื่องานที่ค้างชำระนี้ ฉันจะทำซ้ำขั้นตอนนี้อีกครั้งโดยทำซ้ำวิดเจ็ตของฉัน เปลี่ยนสีไทยเป็นสีแดง และเปลี่ยนเป็นสีแดงและตั้งชื่อว่า งานที่เปิดอยู่ที่สำคัญ หากฉันเพิ่มวิดเจ็ตทั้งสามรายการตามการกำหนดค่าสถานะ ยอดรวมจะเท่ากับจำนวนงานในวิดเจ็ตแรก นี่เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการทำความเข้าใจว่าการจัดการงานทำได้ดีเพียงใด ตอนนี้ฉันจะสร้างแผนภูมิวงกลมเพื่อดูงานตามประเภท ฉันจะสร้างวิดเจ็ตเพื่อดูงาน ฉันจะเก็บงานทุกประเภทและสถานะทั้งหมด ยกเว้นเสร็จสมบูรณ์ ฉันจะเลือกลำดับความสำคัญทั้งหมดไว้ตลอดเวลา นี่จะเป็นกราฟวงกลมและผมจะดูจำนวนงาน ฉันจะแบ่งตามประเภทงาน ฉันสามารถดูได้ว่ามีงานที่วางแผนไว้และไม่ได้วางแผนไว้กี่งานที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ฉันจะสร้างแผนภูมิวงกลมอีกอัน ฉันจะคัดลอกวิดเจ็ตสุดท้าย คราวนี้ฉันจะเลือกตามลำดับความสำคัญ สำหรับวิธีแยกข้อมูลฉันจะตั้งชื่อมันว่า งานเปิดตามลำดับความสำคัญ ตอนนี้ฉันมีวิดเจ็ตมากมายเพื่อดูงานของทีม มาพูดถึงการแชร์แดชบอร์ดกันดีกว่า คลิกที่ไอคอนแชร์และเลือกผู้ใช้ที่คุณต้องการแชร์แดชบอร์ดด้วย โปรดทราบว่าสิทธิ์อาจจำกัดข้อมูลที่ผู้ใช้ดูได้ เนื่องจากเชดด้าเป็นช่างเทคนิคที่สวนสัตว์ เธอจึงจะสามารถดูได้เฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับงานของเธอที่สวนสัตว์เท่านั้น เมื่อคุณแชร์แดชบอร์ดผู้รับจะไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงใดๆ ได้วิดเจ็ตจะยังคงเป็นแบบโต้ตอบ แต่มีเพียงผู้สร้างแดชบอร์ดดั้งเดิมเท่านั้นที่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ แดชบอร์ดที่แชร์จะแสดงเสมอว่าใครเป็นผู้แชร์แดชบอร์ด มีตัวเลือกต่างๆ สองสาม ตัวในการส่งออกข้อมูลของคุณ จากแถบเครื่องมือคุณสามารถพิมพ์ พี ดี เอฟ ของแดชบอร์ดของคุณได้โดยคลิกที่ไอคอนพิมพ์ พี ดี เอฟ จะมีลักษณะเหมือนกับแดชบอร์ดของคุณ จากภายในวิดเจ็ตคุณสามารถส่งออกข้อมูลไปยัง Excel หรือพิมพ์ข้อมูลงานเป็น พี ดี เอฟ ได้หากต้องการส่งออกข้อมูลของคุณไปยัง Excel ให้เลือกไอคอนคลาวด์หากคุณกรองข้อมูลวิดเจ็ต การเลือกตัวเลือก ข้อมูลที่มองเห็น จะส่งออกเฉพาะข้อมูลที่ตรงตามเกณฑ์ตัวกรอง ในขณะที่ตัวเลือกข้อมูลทั้งหมดจะส่งออกข้อมูลทั้งหมดในวิดเจ็ตของคุณ หากต้องการพิมพ์งานให้เลือกไอคอนเครื่องพิมพ์ในส่วนด้านบนของหน้าต่างใหม่ให้เลือกข้อมูลที่คุณต้องการรวม ในส่วนด้านล่างให้เลือกงานที่จะพิมพ์เมื่อข้อมูลของคุณได้รับการรวบรวมอย่างสมบูรณ์แล้ว ให้คลิกพิมพ์มาดูแดชบอร์ดบนมือถือกันอย่างรวดเร็ว จากหน้าแรกให้คลิกไอคอนแดชบอร์ดจากที่นี่ฉันสามารถสร้างทำซ้ำและแก้ไขวิดเจ็ตที่กำหนดเองได้ คุณไม่สามารถพิมพ์หรือส่งออกข้อมูลจากมือถือได้ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถแชร์จากแอปบนมือถือได้ แต่แดชบอร์ดใดๆที่แชร์กับคุณสามารถเข้าถึงได้บนมือถือ วิดเจ็ตยังคงโต้ตอบบนมือถือขอบคุณมากสำหรับการดู หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมโปรดไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของเราหรือติดต่อทีมสนับสนุนของเราเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม